ชบา หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกจะมายืมเงินฉันน่ะฉันว่านิดว่าหน่อยไม่ได้หรือไง เลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโตเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้แกมาพอโตมาแกมาผลาญเงินฉันแกมาอวดดีใส่ฉันแบบนี้เหรอ
แม่คุยกับลูกดีๆหน่อย
แม่พูดมาคำเดียวเลย ว่าจะให้ยืมหรือไม่ให้ยืมอ่ะ
แกจะเอาเท่าไหร่ว่ามา
ห้าแสน
ฮะ ห้าแสน ชบาเงินเยอะขนาดนี้ลูกจะเอาไปทำอะไรเหรอ
หนูจะเอาไปทำ
ได้ ห้าแสนฉันจะให้แกยืมแต่ฉันไม่ให้แกยืมฟรีๆหรอกนะ
งั้นแม่ก็พูดมาเลยแม่จะเอายังไง
ดอกเบี้ยร้อยละห้า ไม่มากเกินไปมั้ง
นี่คุณทำเกินไปหรือเปล่า มีที่ไหนกัน แม่มาคิดดอกเบี้ยกับลูกตัวเองอะ
พี่ไม่ต้องพูด ตกลงไหม
ตกลง หนูไม่มีทางเลือกแล้วนี่ถึงแม้ว่าดอกมันจะแพงหน่อยอะ แต่ก็โอเค
ไม่ต้องคิดมากนะลูกใจเย็นๆ
สัญญากู้ยืมเซ็นซะ
ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้มั้ง
ไม่ได้ ยืมก็คือยืมยืมก็ต้องใช้คืน ถึงจะเป็นแม่ลูกกันก็เถอะ เซ็นสิ นับ
ไม่ต้องนับหรอก
นับดูก่อน
ไม่ต้องนับแล้วหนูเชื่อ
แม่บอกให้นับ
ครบห้าแสนพอดี
เดี๋ยว ภายในสามปีแกต้องเอาเงินนี่มาคืนฉัน ถ้าแกไม่มีก็ไม่ต้องกลับมาบ้านนี้อีก
รู้แล้วนะ
เงินแม่ก็ให้ลูกไปแล้ว ความสัมพันธ์แม่ลูกก็ถูกทำลายแล้ว แล้วจะทำยังไงต่อล่ะ
เจ้านายครับ นี่เสื้อผ้าครับ แต่เจ้านายแน่ใจแล้วเหรอครับ ว่าจะใส่ชุดนี้เข้าบ้าน
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องสนใจหรอก เดี๋ยวคุณเอารถไปจอดไว้ตรงนู้นนะ เดี๋ยวถ้าฉันเสร็จธุระแล้วฉันจะโทรหา
ได้ครับ
แม่ แม่ไม่ค่อยสบายหมอก็บอกไม่ให้ทำงานหนัก แม่ไปพักผ่อนก่อนเถอะ เดี๋ยวพ่อรดน้ำเสร็จเดี๋ยวพ่อกวาดเอง
ไม่เป็นไรจ้ะ ทำอย่างนี้มาตั้งหลายปี ทำจนชินแล้ว ไม่เป็นไรหรอกพี่
ชบา ใช่ลูกหรือเปล่า
หนูเองค่ะพ่อ
ลูกกลับมาสักที หิวหรือเปล่า ไปเข้าบ้านเดี๋ยวพ่อทำของที่ลูกชอบให้กินลูก
หนูยังไม่หิวค่ะพ่อ แม่คะ เรื่องเงินที่หนูยืมไป
เรื่องเงิน แกไม่ต้องพูดหรอก ฉันดูจากสภาพแกแล้ว แกคงไม่มีคืนฉันแน่ นี่แกคิดว่าแม่เป็นคนอย่างนั้นจริงๆเหรอ แม่จน แม่ไม่มีการศึกษา มันเทียบกับคนในเมืองไม่ได้ แต่ถ้าแม่ไม่เข้มงวดกับแก ต่อไป ถ้าไม่มีพ่อกับแม่อยู่แล้ว แกจะอยู่ยังไง เงินที่แกเอาไป หมดแล้วก็ช่างมันเถอะลูก หาใหม่ก็ได้ ลูกกลับมาแม่ก็ดีใจแล้ว กลับบ้านกันนะ
แม่คะ ในบัตรนี้ มีเงินอยู่ห้าแสนบาท เป็นเงินที่หนูยืมแม่มา หนูเอามาใช้คืนนะคะ
จ้ะ
ส่วนอีกใบหนึ่งอะ มีเงินอยู่ห้าล้าน เป็นเงินที่หนูตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำธุรกิจ หนูอยากให้เป็นค่าที่แม่เลี้ยงดูหนูมาตลอด และเป็นดอกเบี้ยให้กับแม่นะคะ แม่รับไว้นะ
ชบา แม่ไม่อยากได้เงินนี้หรอก ลูกเก็บไว้เถอะนะ เก็บไว้ไปต่อยอดในธุรกิจของลูก ลูกเก็บไว้นะ
แม่ วันนี้ หนูมีมากพอแล้วนะ หนูตั้งใจ เอามาให้แม่นะคะ แม่เก็บไว้ใช้นะ เป็นค่าเลี้ยงดู ที่แม่เลี้ยงดูหนูมาจนเติบใหญ่ขนาดนี้
ชบา ขอบใจนะลูก เออ ไปเข้าบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวให้พ่อก็ทำอะไรให้กิน
หนูรักพ่อกับแม่นะ
พ่อกับแม่ก็รักลูกจ้ะ
ไปเข้าบ้านกันเถอะ
จ้ะ แม่พ่อเข้าบ้าน